เที่ยววังปารุสตอนที่สองครับ วังปารุสกวันอยู่ที่ถนนพิษณุโลก ตัดกับถนนราชดำเนินนอกครับ เป็นวังที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าสร้างให้ เป็นที่ประทับของเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถครับ ปัจจุบันเปิดให้เข้าชมวันอังคารถึงวันศุกร์ สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นครับ เราเข้าไปชมข้างในกันเลยครับ สวยงามโอ่อ่าอลังการ และมีการจัดนิทรรศการแสดงประวัติความเป็นมาด้วยนะครับ พระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถครับ ภาพนี้ทรงฉายกับหม่อมแคทเธอรีนครับ ที่นี่ก็มีจอ interactive ให้หาข้อมูลด้วยนะครับ มีการจัดแสดงห้องส่งของพระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี เพราะพระองค์เคยประทับอยู่ที่นี่ครับ ชมนิทรรศการด้านบนกันไปแล้ว เราลงไปดูด้านล่างกันต่อครับ สวนร่มรื่นสวยงาม เป็นอาคารที่อากาศเย็นสบายมากครับ นอกจากในตัวพระตำหนักนี้ เพื่อนๆสามารถเดินชมได้รอบเลยนะครับ มีสวนหย่อมที่สวยงาม แล้วก็มีบ่อให้เลี้ยงปลาด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีอาคารพิพิธภัณฑ์ตำรวจอยู่ในบริเวณเดียวกัน ที่ซึ่งน้องขิงพาชมไปแล้วในตอนที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆมาชมกันได้นะครับ ที่จอดรถมีพอสมควร ฝากย้อนไปชมพิพิธภัณฑ์ตำรวจในตอนที่หนึ่งด้วยนะครับ น่าสนใจมากครับ สำหรับตอนนี้สวัสดีนะครับ ฝากกดไลค์ให้น้องขิงด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ